ตอนนี้ลงน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆครับกล้องน่าจะโดนอีกแล้วนะครับวันนี้ มือถือ เกาะติดชีวิตเด็กคู่นี้นะครับ นี่คือพี่เลี้ยงนะครับพี่เลี้ยง มีพี่เลี้ยงส่วนตัวนะครับ โกโก้ทั้งไงดี ไป นี่พี่กาด โอเคไป
ไม่อยากเปิด
โก โอ้ยลึกเหมือนกันนะกล้องโทรศัพท์ป๊าป๊าจะเรียบร้อยอีกไหมเนี่ย อุ้ย ลึกไหม เออไป
ไปไม่เป็น
โอ้ลึกแล้วหอม ลึก ไป ระวังนะระวังตกนะตรงนี้มันลึกนะ โก้ทำไมไม่ขึ้นไปโก้
ฮะ
ขึ้นไปเร็ว
ไปเรือ ไปไม่เป็นก็ต้องไป
เออ นี่วัยรุ่นเจอวัยรุ่น
ไปไม่เป็น
นะครับตอนนี้เราก็มาสนุกกันอยู่กับเด็กๆนะครับ ระวังนะตรงนี้ลึกนะโบ๊ทนะ ไม่ลงนะ ทำไมไม่ใส่ชูชีพอ่ะ ทำไมไม่ใส่ชูชีพ
ฮะบอสไม่ต้องใส่
แล้วตรงนี้มันลงได้ไหมลึก
ไม่ได้
เออ
ต้องใส่ โอ้ ลึกจริงอ่ะ
ลึกดิ
ไม่ไปดูแม่
เอาไปเดี๋ยวป๊าไปปรับแต่งกล้องก่อนไป พาขึ้นฝั่งก่อนไป
เดี๋ยวบอสไปเองสองอันดูดิ
โอเค ไม่เอาไม่งอแงเดี๋ยว โบทเดี๋ยว หอมเดี๋ยวมันจะลื่นลง เดี๋ยวป๊าทำกล้องก่อนอย่าเพิ่งไปก่อนนี่อย่าเพิ่งไปก่อน
ระวังนะระวัง
นู่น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  ป๊าป๊าจะลงไปเล่นเนี่ยใส่ชูใต้ทีดิ
ตั้งอย่างเดียวนะไม่เล่น ไปเลยขึ้นไปบนโน้นไอ้กุ้มมาเร็วเลยไปด้วยกัน
บอสไม่รู้
นี่ไปกับป๊าสองคนไหม
บอสไม่กล้าบอสกลัวเลี้ยว บอสจมเลยมา เอามาวะ
ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เรามาถ่ายรูปเดี๋ยวค่อยเล่น
ไปแล้วนะ อุ้ยลูกหอมไปแล้วไป อุ้ย ไม่กล้าไปอ่ะ
เดี๋ยว
ไปกลับเดี๋ยวนี้
โก้ไปทำไมไม่นั่งเรือล่ะ
กลับเดี๋ยวนี้
ทำไมไม่นั่งเรือ
ในเรือข้าวหอม
ระวังลื่นโก้ระวังลื่น
หอมเอา
โน่นโน่นลงมาอีกแล้วนะครับลงมาอีกแล้ว คอยดูนะครับคอยดู นะครับมีพี่สตาฟคอยเทน้ำให้ นะครับโน่นล่มปลิวแล้วครับล่มปลิว เอาไว้สุดนะครับวันนี้เอาไว้สุด เอาไว้สุด <coughs> มาแล้วครับ ตู้ม โน่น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 เห็นไกลๆไหมครับเห็นไกลๆไหม มาแล้วครับน้องมาแล้ว ตู้มเข้าไปเดี๋ยว เล่นพวกนี้กันใต้นู้น นะครับนู่นชั้นบนด้วยนะครับชั้นบนด้วย เดี๋ยวซูมให้นะครับเพื่อนๆครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ บอส <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฮัลโหลจักกันเด้อ อ๋อนี่ไงมายกกับน้องนี่
ฮะพี่โบ๊ทก็มานะ
มาเร็ว เลี้ยงมันมาเลย
เพลงนี้ เพิ่งปล่อยไปได้2 อาทิตย์ ลองไปฟังดูใครอยากโยกก็โยกไปเต็มที่ครับผมเตรียมตัว เอาว่า
บอสระวังล้มลงนะ <coughs> เพลงก็โจ๊ะเหลือเกินนะครับเพลง
เฮ้ยหอมไปไหนแล้ว
อยู่นู่น ไป
เล่นโลมาดีกว่า ไม่ได้ไหมอะตอนนั้นบนฟังแล้วตี
เดี๋ยวป๊าลากให้จะลงไปเหรอ เอามาป๊าลากให้ไป เอาขึ้นไปเลย
อาจจะไม่ได้นะ
เดี๋ยวลากให้ลากให้ลากให้ <laughs> อยู่เลยเออเอาจับไปแล้วจับ
โอ้ อะไรครับเนี่ย
<laughs> ไป เออ <laughs> มันคว่ำไหมเนี่ย
ไม่คว่ำครับ
บดลึกนะ นะครับส่งท้ายปีเก่าขอให้พี่ๆทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะครับ บดไปเล่นกับน้องดีกว่าไหม บดไปตรงนู้นดีกว่าไปบด ไป มานี่มา บดมานี่เลย ไปเราย้ายที่นะครับ เดี๋ยว พาพวกนี้มาลูก นี่นะครับ
โลโก้นี่
ลูกดารานะครับลูกดารา นะครับลูกดารา แม่เขาเป็นดาราช่อง7นะครับช่อง7เรื่องอะไรนะครับจุกเรื่องผีฟ้าเอ้ยไหม <laughs> หอมหอม เรียกข้าวหอมมา เรียกข้าวหอม ข้าวหอม ไปนู่นไปนู่นนู่น
น้ำ
เดี๋ยวรอน้องด้วย นี่ ข้าวหอม
ไปไหนแล้ว
ไป
ไปได้เหรอ
ได้ไหมตรงนี้
เขาทำโรงแรมไม่เสร็จที
ใช่ ตรงนู้นก็มีนะ
ฮะ
เดี๋ยวไปตรงนู้นด้วยไปมันมาแล้วก็เล่นให้หมด
ได้ไหมอ่ะ
เอาไปดูไป
ได้น่าจะได้
ลึกไหมลึกไหม นะครับมาสระที่2นะครับวันนี้สระที่2นี่มีน้องๆเล่นอยู่แล้วนะครับ ป๊าป๊าลงไปด้วยลึกไหมก็
ไม่ลึกครับ
โอเค ถ่ายแบบช็อตต่อช็อตนะครับถ่ายแบบช็อตต่อช็อตไป ขึ้นไอโก้ไป
ไปเลย
ติดกล้องไปบ้างไม่เป็นไรนะครับ
บดมันดูก็เห็นครับ
โอเคนี่2 นิ้ว2 นิ้วเร็วโอเคลงมาเลยลงมาเลย
สไลเดอร์เลย
ลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลย นะครับชัดๆกันเลยเอาเลยลงมาเลยครับลงมาเลย ว้าว <laughs> โอเค
เออรีบติดกล้องแล้ว
มาแล้วนะครับ พายุน้อยพายุน้อย
ลื่นฟ้าเมื่อกี้ลื่น
เอาลื่นเอาใหม่เอาใหม่ไป มาสองคนเลยนะครับรอบนี้ มาเลยครับมาเลย โอเค โอ้ เรารีบไปไหนเอาใหม่โอ้เรารีบไปไหนอ่ะ แสดงว่าตรงนั้นมันลื่นเนาะ
สงสัยลื่น
เอาใหม่เอาใหม่เจ็บไหมบอสเจ็บไหม นู่นพี่เฟิร์สไหมนู่น นู่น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 มันนั่งยิ้มอยู่นู่นนู่นไปขึ้นเรือไปไหม
ไม่เป็นไร
โอเค เดี๋ยวถ้าจะไปดูคลิปตัวเองไปดูในช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทนะ เอาเรารีบไปไหนอ่ะโบ๊ท
น้องข้าวหอมพี่โบ๊ท
น้องข้าวหอมพี่โบ๊ทจะได้เจอตัวเองเลย
ได้ด้วยนะ
ขอบคุณครอบครัวพี่เขาด้วยนะครับที่ให้ยอมให้เข้ากล้องนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ได้
โบ๊ทไปตรงนู้นต่อไหม เอา
ไปตรงไหนอะ
ตรงนู้นไปไหมไป
ได้
ให้ครบไป
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไป ถ้าลงไม่ได้ก็ไม่ลงนะป๊า
มานี่พาพี่เฟิร์สเข้ากล้องด้วย มาเร็วๆ
ไม่บอสไปเล่นตรงนู้น
นั่นไงแต่ว่าเดี๋ยวพาสองคนนี้ก่อนไป
ฮะ
เอ้ยมาดิ มาเร็ว ไปเร็วเร็ว เร็วไปเดี๋ยวป้าพวกนี้ไปตรงนู้นเหรอไหมมา
ไปน้องเล่นตรงนี้ได้ไหม
แล้วคือ ตรงนี้ได้ เอาเดี๋ยวรอน้องแป๊บเดียวนะรอน้องแป๊บเดียวรอน้องให้น้องเล่นก่อน เอาไประวังระวังลื่นระวังลื่น
ไป search ดูมาในเพจนะ
ไป เอาไปเดี๋ยวเราไปรีวิวตรงนู้นต่อนะเอารีบเล่นตรงนี้ไป บอส
น้องไม่อยากไปตรงนู้นน้องอยาก
เล่นน้องกันนะ
เล่นตรงนี้
แล้วตรงนี้ไม่มีใครดูเลยแล้วเราก็ไม่ได้ถ่ายต่อไง
ได้
นี่ถึงคิวของน้องข้าวหอมนะครับ ช้าๆไม่ต้องรีบครับ นี่นางเงือกน้อย นางเงือกน้อยของป๊าป๊า หอม ไม่เอาไม่เอาไม่หงายท้องแบบนั้นลูกไม่หงายท้องแบบนั้นไม่เอาแล้วไปขึ้นไปเล่นกับพี่เขาไปเร็วๆเดี๋ยวรอน้องด้วย
เดี๋ยวรอน้องด้วยรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวลงพร้อมกันเดี๋ยว
รอน้องด้วยรอน้องด้วย เดี๋ยวลงมาพร้อมกัน
น้องอลิสขยับมาทางนี้
อ๋อชื่อน้องอลิสนะครับเพื่อนๆครับชื่อน้องอลิสนี่น้องอลิสปะทะน้องข้าวหอมช้าๆลูกไม่ต้องรีบ
เดี๋ยวมันจะกระแทกกัน
เอานับเลยนับด้วย1 2 3ลงมาเลย ตู้มโอเค ขอบคุณพี่อลิสด้วยหรือยังข้าวหอม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่เอาไม่หงายท้องแล้ว
น้องไปเล่นตรงนู้นต่อ
ไปตรงไหน
คุณชาลีมาแล้ว
เอาน้องรออยู่นี่เดี๋ยวป๊ากับโกห้านู้นเขาหิ้วปีกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเขาหิ้วปีกมาแล้ว <laughs> มาดู อ๋อไม่วิ่งไม่วิ่ง เบาดู เขาหิ้วปีกมาแล้วเอาดูเขา นี่ครับนี่ครับ exclusive หิ้วปีกมาแล้วครับไป เอาโอเคเดี๋ยวแหละเดี๋ยว บีมแหละพวกนี้นะเดี๋ยวพาพวกนี้ไปดูก่อน เฮ้ย เดี๋ยวแก๊งจะขึ้นไปดูไปดูก่อนมาเร็ว ไปตรงนู้นก่อนรีวิวไอ้มดก่อนเดี๋ยวก่อนมาเล่นไปมา
บดขึ้นไม่ได้
ใช้ขึ้นไม่ได้อะ
ขึ้นได้ขึ้นได้
ตรงไหนตรงไหนขึ้นไม่ได้
ว้าวมันไม่มีทางขึ้น
ไปเฟิร์สไป
บดเดิน
โอ้หัวโบทลงมาเดินข้างล่างไม่ดีเหรอ
โอ้มันก็เดินยากเกิน
ก็พายเรือไปดิพายเรือไปโผล่ตรงนู้นเลยไป ลึกไหมเฟิร์สตรงนี้ ลึกไหม
ว่า
ไอ้โบ๊ทถึงไหมอ่ะ โอเค15 นาทีก่อนนะครับคลิปนี้